ยอดวาลาปิสุดยอดเลย พูน พูน แล้วเลิศอีหลี เลิศคักๆ เต็มสาบลาบอยู่พุ้น ดงนี้มาเด็ด จักรอบกะบ่หมดจ้ะ กำลังเกิดมาเต็มเลยพุ้น เทิงบ่เทิงลักเด็ด นี่ เอาแต่จังสิกันนี่ นี่ใบแก่แล้วก็ออก แล้วก็เด็ดเอาแต่น่ะ แล้วก็เด็ดออก สุดยอด กำลังเกิดเต็มเลยจ้า อันนี้เราไม่เอา สวยเลือกได้ สวยเลือกได้ จะสวยเลือกได้ แก่แล้วไม่เอา เก็บผักอย่างละนิดละหน่อย สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า Enjoy Lifestyle in Denmark จ้า พาย่างขึ้นเขา มาสอบเบิ่งเห็ด ว่ามันออกไป เห็นเขาเจ้าลงว่าอันเห็ดเผิ้งเลือดมันออกนะจ๊ะเนาะ ก็เลยมาจอบเบิ่ง ฝนบ่ตกกะดินก็แห้งแห้ง ทางไอ้เขตที่จอยอยู่ ก็ตกอยู่หว่าง 2-3 อาทิตย์ก่อนบ่หรือจะได สอบเบิ่งเห็ดเทื่อมันออก เทื่อมันลักออก <laughs> ไปเรื่อยๆ พ่อแม่พี่น้องจ้า มา มา ไปลุ้นกันว่าเฮาสิได้เก็บพ้อดอกบ่มื้อนี้ ว่ามันสิมีไป มันก็จังคือแห้งคือแล้งแท้ หิมะก็บ่มีคือชาวบ้านเพิ่น ฝนก็บ่ตก โอ้ย ไปจ้า ไปลุ้นกันว่า ขึ้นเขาเมื่อย <laughs> ตั้งจมว่ามันยังไม่เจอสักดอกปะติ โอ้โห ดอกใหญ่เท่าฝ่ามือเลยจ้า อุ้ย เกิดแล้วเธอ เกิดแล้ว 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 เห็ดผึ้งเลือดเกิดแล้ว ขึ้นเขามาก็มาเจอยอดหญ้าหวาน อยู่ต่อหน้าเลยพ่อแม่พี่น้องจ้า เอาซะเลย เมื่อกี้ก็เด็ดไอ้ยอดไอ้วาลาปิมา สามสี่ห้ายอดนี่บ่ เบิ่งจ้ะ พุ้นนะ ป่าเขาลำเนาไพร เบิ่งป่าเบิ่งเขาไปนำเนาะ บรรยากาศช่วงนี้กำลังสีเขียว สีเขียวสวยสดงดงาม ป่านี่ก็หลายคนขึ้นมาคือกัน ปานรังผึ้งแตกคือกันเด้อจ้า ได้คันเห็ดออก <laughs> ยอดหญ้าตั๊กแตนบ่อวบ ไปจ้ะ ขึ้นเขาต่อ โอ้ย ขึ้นมาฮอดแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ดินแห้งขอบเกาะ ไม่มีเห็ดสักดอก ตอนนี้ยังไม่เจอสักดอก เดี๋ยวจั่งสิพาย่างไปทางพุ้น เดี๋ยวจอยย่างทางนี้จักบาด โอ้ย โอ้ย แม่มันนี่ โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย พ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้ย พุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่หนึ่งพุ้นน่ะ ป๊าด ว้าย มาเด้อขวัญเด้อ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็ดผึ้งเลือด ครั้งแรกของปีพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้นน่ะ ดอกหนึ่งพุ้นน่ะ ว้าย พุ้นน่ะ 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 โอ้โห พ่อแม่พี่น้อง โอ้โห เบิ่งแล้วมาแล้ว โอ้ย ดอกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย ดอกเบ้อเร่อเบ้อร่า โอ้ย มาเด้อขวัญเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้นน่ะ มีดน่ะ ไอ้ทิดมันซื้อให้ มาเด้อ มาเด้อ มาจ้า มาจ้า มา มา โอ้ย เห็นบ่ดอกนี่ คือจั่งส่งหน่อย ส่งแหว่งแท้ โอ้ย <laughs> โอ้ย มีความสุขเด้บัดเทื่อนี้ กำลังจ่มอยู่ ว่าบ่ได้พ้อดอก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเขาดู เบิ่งเขาดู พุ้นน่ะ โอ้ย มาจ้า มา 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 มาเก็บด้วยกัน มาเก็บด้วยกันเด้อจ้าเด้อ นึกว่าเพิ่นจะบ่เกิด เห็นแห้งๆ ไหม อื้อหือ ดูสิ ดูสิ นี่อะไรเอ่ย อ่ะ เก็บ อย่าเว้ามาก อย่าพูดมาก อย่าพูดมาก รีบเก็บ อย่าลวดลาย อย่าลีลาพอดี พูดมาก โอ้ <laughs> เลิศอีหลีจ้ะ เลิศมาก สวย พูดมาก เลิศมาก พูดมากจ้ะ นี่ก็นี่ มันดอกนี้ โอ้ย ดอกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยจ้า พุ้นน่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อที่ให้เก็บ กำลังจ่มอยู่ว่า คือบ่ออก คือบ่เห็น ที่ตบหัวเห็ด ที่ตบให้ฟังมันกรอบบ่กรอบ <laughs> บางท่านก็มัก บางท่านก็บ่มัก เข้าใจอยู่เด้อจ้าเด้อ บ่แม่นว่าตบเพื่อความฟิน ความสนุก บ่แม่นจั่งซั้นเด้อจ้าเด้อ พ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งแล้ว ดูเขาสิ มาแล้ว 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 อุ้ย เพียงอีกดอกหนึ่งอ่ะ พี่นะ วางกะต่าเห็ดเทิงหัวดอกเห็ด วางกะต่าเทิงหัวดอกเห็ด อื้อหือ โอ้ย แล้วก็ถืกเทาะถืกแทะนำแน่เนาะพุ้น อ้าว แล้วออกตัวละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนมันตกเห็ดมันก็ลักออกนะพุ้นนะ ไปแกงคักๆ เบิ่งบัดเทื่อนี้ ไปเอาดอกใหญ่กันเฮา แล้วนี่ โอ้ย มาเด้อ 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 ขวัญเอ้ย ได้เก็บแล้ว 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 มาเอาดอกใหญ่ๆ กันเลยจ้า ดอกใหญ่ๆ บานเท่าฝ่ามือ นี่ โอ้ เพิ่นละลักออกเนาะ <laughs> ลาวละลักออก มาบัดเทื่อนี้ ขออนุญาตตั้งกล้องเด้อจ้ะเด้อ ขออนุญาตตั้งกล้อง แต่ว่าพวกเจ้าก็อยากฟังเสียงเพิ่นคักๆ อยู่เด้อ เพิ่นสิดังขวกบ่ โอ้โห ดอกนี่สวยมาก สวยมาก สวยมาก โอ้ย เลิศอีหลีดอกนี่ เลิศมากจ้ะ พุ้นนะ สวยงามจริงๆ พุ้น ใหญ่มาก สุดยอดเลยพุ้นนะ อวบอ่อนอีหลี อวบอวบดีขนาด โอ้ย เกิดอยู่ที่เดียวกัน ดอกผึ้งเลือด โอ้ย ดอกผึ้งเลือด เห็ดผึ้งเลือดจ้ะ โมป่า ไปหาต่อ ไปหาต่อ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย อันนี้ก็เห็ดไข่พ่อมด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอา แม่นหยังนี่ อุปุอิปิอยู่นี่ บ่มีหยังจ้ะ ปิดไว้ เบิ่งแน่นี่ เห็ดไข่แม่มด โอ้ย อวบอ่อนเต่งตึง โอ้ย เห็ดเพิ่นละลักเกิด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิกรีดดังก็บ่ได้ คิดย้าน <laughs> พี้หนึ่งดอกหนึ่งจ้ะ นี่ก็เห็ดไข่พ่อมด ดอกที่สอง ปล่อยเพิ่นไว้ซะ เพิ่นจะเฒ่าแล้วจ้ะ เขาจะแก่แล้ว เอาต้นไอ้อ่อนๆ พอ เห็นบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เบิ่งซอยจอยเด้อ ว่าเราจะเห็นเห็ดอีกบ่ โอ้ย ได้เก็บห้าดอกนี่จักดอกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกดอกนี่จอยก็เลิศแล้ว ปีนแล้วสมกับยัง ปีนเขาขึ้นมา หอบแหกๆ อยู่นะจ๊ะเนาะ เป็นไดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เห็ดผึ้งเลือดดอกใหญ่ก็น่าอีก แค่นี้จอยก็เลิศแล้ว จอยสิพากลับบ้านไปแกงเห็ดเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ โอ้ย พุ้นนะ เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งเลือด <laughs> โอ้โห สุดยอดอีหลีนะจ๊ะเนาะ แต่แค่นี้ก็เลิศแล้วจ้ะ ได้เก็บเห็ดผึ้งเลือดครั้งแรกของปี แค่นี้น้องจอยก็มีความสุขแล้วพุ้นนะ ดอกใหญ่คัก <laughs> เลิศอีหลี เดี๋ยวจอยสิพาเฮ็ดไอ้คลิปแกงเห็ดไอ้ผึ้งเลือดเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า กับเห็ดไอ้ไข่แม่มดไข่พ่อมดก็ว่ากันไปเนาะ พุ้น แค่นี้ก็เลิศแล้ว ดอกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยพุ้นน่ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์เด้อจ้าเด้อ ที่ติติงมากก็สิทำให้ดีขึ้น ก็สิพัฒนาให้ดีกว่าเก่า หรือทำให้ดีกว่าเดิมเนาะจ้าเนาะ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามเด้อจ้าเด้อ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย สุดยอดอีหลี สุดยอดอีหลี พุ้น เต็มกำมือเลยพุ้น ไปแล้วค่ะ